สวัสดีครับ ช่วงนี้ ต้อง กลับมาฝึกลาเต้ด้วยน้ำเปล่า นะครับ ตอนนี้ก็ฝึกที่หน้าซิงค์ล้างแก้วเลยครับ เปิดน้ำก็เปิดด้านหน้าเลย สมัยก่อนนะครับผมก็ฝึกลาเต้แบบนี้ ในการฝึกมือ วิธีจับ วิธี เทวิธีมิก น้ำก็เปรียบเสมือนนม แล้วก็ ใช้ หลักการก็คือการเทน้ำนิดนึง แล้วก็วิธีจับนะครับจับยังไงถึงจะให้ เราขึ้นรูปได้หลายรูปแบบนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแต่ถ้าจับอย่างนี้ก็ อาจจะ เป็นเบสิกพื้นฐาน ลายยกบ้างหรือลาย รูปหัวใจบ้างอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเป็นลายอื่นๆที่ซับซ้อนก็ต้อง จับยังไงก็ได้ให้หมุนรอบตัวได้นะครับ นี่คือเทคนิค แต่ก็ ยังฝึก ไม่ได้นะครับ ลายซับซ้อนก็ยังค่อนข้างยากเพราะว่าต้องใช้สมาธิหรือใช้ต้นทุน ในการฝึกเพราะว่านมขวดหนึ่งก็ ตอนนี้ก็แตะ ร้อยแล้วครับขาดยี่สิบห้าตังค์ก็หนึ่งร้อยบาท เข้าเรื่องกันเลยครับ ผมใช้น้ำ ประมาณสันจมูกนี้นะครับ pitcher pitcher สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร วิธีจับนะครับก็ส่วนมาก Barista ก็จะจับประมาณนี้นะครับและหรืออย่างนี้ บางทีไม่มี pitcher ไม่มีหูนะครับก็จะอาจจะจับ อย่างนี้ก็แตกต่างกันไป วิธีฝึกนะครับใครฝึกใหม่ๆก็ เอาวิธีผมไปใช้ก็ได้นะครับอาจจะเอียงนิดนึงให้เห็น เทน้ำไปประมาณครึ่งแก้วเกือบครึ่งแก้ว กะประมาณสามสิบมิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นก็พยายาม ฝึกมิกนม เพื่อให้น้ำมันไหลเป็นเส้นเล็กๆนะครับ อย่าเทให้มันแรงแบบนี้นะครับ อันนี้คือการฝึกสวิงฝึกข้อมือ แล้วก็ฝึกการไหลของน้ำด้วย สิ่งสำคัญคือตอนจบ ถ้าเราฝึกอย่างนี้นะครับ หนึ่ง ไม่มีต้นทุน สอง ไม่ว่าจะหกหรือเลอะแค่ไหนก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นน้ำเปล่าน้ำเย็น นะครับ ฝึกทำให้เราได้ฝึกสมาธิแล้วก็ ฝึกการสวิง ให้เรารู้ว่าตอนจบเราจะยกขึ้นแบบไหนนะครับ ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ต้นทุนต่ำ นะฝึกข้อมือ ให้ชำนาญ แล้วก็ฝึกการมิกนม โดยใช้น้ำนะครับ ถือว่าเป็นกาแฟถือว่าเป็นนม ก็ผสมผสานกัน นี่คือวิธีฝึก ตอนที่สอนผมก็ต้องสอนแบบนี้นะครับใช้น้ำเปล่า ฝึกมือก่อน หรือฝึก pitcher เปล่า ฝึกแก้วเปล่านะครับไม่มีอะไร ประมาณนี้นะครับ พอใกล้จะเต็มแก้วก็เอียงแก้วกลับ ยกขึ้น ผ่า โอเคครับรู้เรื่องครับ กลับมาฝึกใหม่กลับมาเป็นอนุบาลใหม่ รู้เรื่องครับ